สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานออนไลน์นะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็มีทริปดีๆนะครับในการสมัครแอป Fingo มาฝากนะครับก็คือแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้านะครับที่จะสามารถทำให้ทุกคนนะครับมีรายได้กับ Fingo นะครับ วันนี้นะครับเรามาแนะนำคลิปการสมัครแบบง่ายๆนะครับให้กดลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าลิงก์แนะนำนะครับที่มีคนส่งให้นะครับก็สามารถกดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถกด ลิงก์แนะนำนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวิธีการสมัครก็ง่ายครับเมื่อกดเสร็จนะครับเพื่อนๆจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก็คือเป็นหน้าของการเข้าร่วมกิจกรรมกับ Fingo เพื่อจะสร้างรายได้หรือว่าช้อปปิ้งแล้วมีส่วนลดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสมัครฟรีนะครับแอปตัวนี้สมัครฟรีแล้วเพื่อนๆจะได้รับ50 บาทเข้ากระเป๋านะครับโอเคนะครับวิธีการสมัครนะครับเราก็เมื่อมาหน้านี้นะครับเราก็กดเข้าร่วมนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับเลือกประเทศนะครับ ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็ใส่เบอร์โทร นะครับเมื่อใส่เบอร์โทรเสร็จนะครับ เมื่อใส่เบอร์โทรเสร็จนะครับ เพื่อนๆนะครับ ให้กดส่งตรงนี้นะครับกดส่งนะครับแล้วนะครับ OTP นะครับจะวิ่งไปที่โทรศัพท์มือถือที่เพื่อนๆลงทะเบียนไว้นะครับแล้วให้นำ OTP นั้นมาใส่รหัส ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับ สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับแล้วก็กดสมัครนะครับเพียงเท่านี้เองครับเพื่อนๆก็จะสามารถเป็นสมาชิกของ Fingo ได้แล้วนะครับเพียงขั้นตอนง่ายๆนะครับทีนี้เมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปโหลดแอปพลิเคชันมานะครับเดี๋ยวเราจะไปโหลดแอปพลิเคชันกันนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับคำค้นหาว่า Fingo นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการติดตั้งนะครับติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็กดเปิดแอปได้ทันทีนะครับ ระบบนะครับก็จะแจ้งนะครับวิ่งเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันทันทีนะครับแล้วก็ แจ้งโปรโมชั่นต่างๆที่ระบบมีนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถ โหลดแอปมาสำเร็จเรียบร้อยทีนี้เราจะไปทำการเข้าสู่ระบบกันนะครับ โอเคนะครับทีนี้วิธีการเข้าระบบนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ บัญชีของฉันนะครับ คลิกเลยนะครับ แล้วก็มาที่การเข้าสู่ สมัครเข้าสู่ระบบตรงนี้นะด้านบนนะครับก็เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกี้เราสมัครไปแล้วนะครับทีนี้เราจะเข้าสู่ระบบนะครับให้เรากด เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็เลือกประเทศนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็กดไปหน้าหลักนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าระบบได้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวส่วน Gift Voucher นะครับ จะมีระบบแจ้งเตือนนะครับ ว่าเมื่อเพื่อนๆเข้าระบบมานะครับ ก็จะมี Gift Voucher ให้แจกให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบสมัครสมาชิกนะครับ ที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็สามารถเข้ามาดู นะครับ เพื่อรับ Gift Voucher ได้ก่อน แล้วก็เรียนรู้การทำงานนะครับ แล้วก็เรียนรู้วิธีการสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันของ Fingo ก่อนนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็ดูแลกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็แนะนำ Fingo ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ